สวัสดีครับเจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channal นะครับช่องนี้รับซื้อเหรียญซื้อจริงนะครับซื้อจริงไม่ลีลานะครับถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญที่ทางช่องประกาศรับซื้อนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลานะครับว่าได้อะไรมาในกล่องนี้นะครับ สำหรับท่านที่มีเหรียญตามรายการนะครับขอย้ำนะครับว่ารับซื้อตามรายการเท่านั้นนะครับใครมีเหรียญทักไลน์มาได้เลยนะครับ ไลน์ ID ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ไลน์แอดตรงนี้นะครับหรือว่าสแกน QR Code ก็ได้นะครับ กล่องนี้นะครับ ซื้อมาจากกลุ่มซื้อขายนะครับเป็นผมเคยซื้อกับพี่เขาบ่อยนะครับแล้วก็วันนี้ก็ซื้ออีกนะครับเพราะว่าเหรียญในกล่องนี้เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมนะครับมีออเดอร์สั่งเข้ามาหลายท่านนะครับมี FC นักสะสมที่ต้องการจะเก็บสะสมนะครับหาที่ซื้อไม่ได้นะครับหรือว่าอาจจะซื้อจากหลายๆที่แล้วโดนโกงอะไรก็แล้วแต่นะครับก็เลย มาสั่งผมนะครับผมก็ขายออกไปเยอะนะครับผมขายออก น่าจะเป็นพันเหรียญแล้วมั้งครับ จริงๆนะครับอันนี้ไม่ได้โม้นะครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเป็นเหรียญอะไรนี่นะครับเป็นเหรียญ10 บาทนะครับ เป็นเหรียญ10 บาทนะครับนี่แกะออกมาดูกันเลยนะครับก็เดี๋ยวทำคลิปสั้นๆแล้วกันนะครับไม่ต้องพูดเยอะนะครับซื้อจริงก็ไม่ต้องพูดเยอะนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าบางคลิปบางเหรียญไม่เข้าใจนะครับก็ต้องอธิบายกันเยอะหน่อยนะครับเหรียญนี้เหรียญวาระเดียวนะครับมาดูเลยนะครับ ได้มากี่เหรียญนะครับนี่ เป็นเหรียญ10 บาทนะครับ นี่10 บาทครบ100 ปีธนาคารไทยแห่งแรกนะครับ10 บาทครุฑนะครับเดี๋ยวนับจำนวนกันก่อนนะครับ1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นะครับ20 เหรียญนะครับ ได้มา20 เหรียญนะครับนี่นะครับใครมีแบบนี้ขายได้เลยนะครับใครอยากจะเก็บก็ ถ้าเจอในระบบหมุนเวียนก็เก็บได้นะครับเหรียญแบบนี้ก็คือยังพบเจออยู่นะครับในระบบหมุนเวียนนี่นะครับเป็นเหรียญ10 บาท10 บาทครุฑนะครับ แบบนี้นะครับนี่ ใครมีแบบนี้อยากจะขายทักมาได้นะครับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ100 บาทนะครับซื้อเริ่มต้นนะครับเหรียญละ100ถ้าเกิดมีเป็นถุงยกถุงแบบนี้นะครับเนี่ยถ้ามีเป็นถุงแบบนี้ อ๋อนี่เอเปกนะครับเอเปกก็ซื้อนะครับเอเปกก็ซื้อครุฑก็ซื้อนะครับเนี่ย2 วาระที่ได้รับความนิยมสูงสุดนะครับเอเปกมีตัวอย่างไหมเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างเอเปกสักนิดนึงนะครับ เนี่ยเอเปกจะเป็นแบบนี้นะครับก็คุ้นเคยกันนะครับผมทำคลิปรับซื้อบ่อยแล้วก็รีวิวบ่อยนะครับเพราะว่าซื้อจริงนะครับซื้อจริงแน่นอนนะครับไม่ได้มาทำคลิปหลอกเอายอดวิวหลอกให้ดูไม่ใช่ทำคลิปพูดไปเรื่อยนะครับพูดด้วยแล้วก็ซื้อด้วยนะครับเนี่ยอันนี้คือเครื่องยืนยันนะครับผมซื้อมา หลายร้อยเหรียญแล้วนะครับพวกแบบเนี้ยนะครับเหรียญแบบเนี้ยซื้อมาหลายร้อยเหรียญแล้วนะครับเหรียญละไม่ต่ำกว่า100 บาทด้วยนะครับก็ใครมีก็อยากจะขายก็ส่งมาได้นะครับ ทักแชททักไลน์มานะครับมาคุยราคากันก่อนถ้าเกิดว่าพอที่จะขายได้ผมก็ซื้อแน่นอนนะครับยังไงผมก็ต้องซื้อถ้าเกิดว่าผมซื้อมาแล้วผมสามารถขายต่อได้นะครับก็คือซื้อจริงแน่นอนนะครับอันนี้ก็คือเครื่องยืนยันนะครับซื้อเข้ามาทุกวันนะครับซื้อเหรียญมาทุกวันนะครับมีคลิปรีวิวให้ดูเกือบทุกวันนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้กับเหรียญ10 บาทครบ100 ปีธนาคารไทยแห่งแรกนะครับอันนี้คือ จำนวนการผลิต 5 ล้านเหรียญนะครับผลิต5 ล้านเหรียญนะครับใครมีแบบนี้อยากจะขายทักมาได้เลยนะครับซื้อจริงแน่นอนนะครับ Saranrom Coin Channal คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันคลิปต่อไปกับ Saranrom Coin Channal สวัสดีครับ